อ่ะขอบพระคุณกันแล้วกันครับ เดี๋ยวจังไหนกะ น่าจะเล่นได้ครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ความเป็นห่วงจากพี่จากน้องครับ
ขอบคุณครับมื้อนี้ก็มีโชว์เข้ามาซี่คือเก่าแม่นบ่ครับผมแล้วก็โชว์ทุกโชว์ปกติเนาะ
ครับผมครับผม ครับครับกลับเข้าสู่แบบปกติครับ
โอเคครับ ได้ครับผมเอ้าแล้วบัดทีนี้งานที่ผ่านมามีหยังอยากฝากบอกพี่บอกน้องแหน่บ่ครับผมงานไอ้งานทำบุญคุณตาคุณยายนะครับผมบ่ได้มีโอกาสมาหาพี่พระเอกเพื่อสอบถามข่าวๆหลังจากนั้นมาเห็นว่าป่วยก็เลยให้พักผ่อนก่อน
ทำบุญคุณยายเนาะ อ่า อืม ก็
มื้อนี้เลยมีโอกาสแล้วรวมไปถึงรถแห่ของเราพร้อมครับเห็นมีคนติดต่อคุณพ่อมานะครับผมเอาฝากพี่น้องผ่านไลฟ์สดผ่าน YouTube นะครับ
อ๋อครับ ครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดแล้วก็ทางคลิป YouTube ของเรานะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ว่าง ยังไม่มีเวลาถ่ายคลิปหรือขอบคุณ แต่ก็สิขอบคุณทางนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ไปร่วมทำบุญกับคุณยายนะครับ แล้วก็มาจากไกลจากไกล ซึ่งหลายน้ำตาจนเสียไหลนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับที่มาให้กำลังใจ <coughs> ทีมงานแล้วก็ผมพร้อมนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือขอบคุณสำหรับเพื่อนๆร่วมงานทุกแผนกนะครับ ของทีมงานคำผุนร่วมมิตร และก็ขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นก็คือผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็คุณพ่อวิทูลนะครับ แล้วก็ฝ่ายบริหารทุกๆท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาเป็นงานวันที่ผ่านมาก็ถือว่าคำว่ามีเพิ่นกับว่ามีวันนี้นะครับ เป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้บริหาร แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกแผนกนะครับ ที่มาช่วยทำบุญคุณยายนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับอย่างดีนะครับ ของรถแห่หนึ่งพระลานชัยนะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมีงานมีการก็ยืมเอิ้นใส่เอิ้นหานะครับ งานหน่อยงานหลาย ติดต่อทางผ่านผมหรือ Facebook แล้วก็เบอร์โทรในเพจของรถแห่ เดี๋ยวจังไงผมสิแปะลิงก์หรือว่าลงเพจหน้าเฟซผมนะ แล้วก็ติดต่อประสาน
เดี๋ยวแอดมินเอาไปแชร์ให้พร้อมเดี๋ยวติดตามทั้งเพจคำผุนก็ได้ครับผม
ได้ครับ ขอบคุณทางเพจคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ ที่แชร์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคุณพ่อวิทูลด้วยนะครับ ที่เป็นกระบอกเสียงหนึ่งทำให้โปรโมทรถแห่ให้นะครับ ขอบคุณทีมงานแอดมินด้วย ขอบคุณพี่โจ๊กด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ฝากในด้วยครับ
เอา มื้อนี้ก็เดี๋ยวให้พระเอกเตรียมตัวขึ้นแสดงปกติให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้
เดี๋ยวจะ สู้ๆ ครับคันบ่ปกติก็สิเป็นน้องเบคือเก่า
ก็ ครับผม
สลับกันอยู่กับนี่กับน้อง
ครับผม
คือเบิ่งหน่วยการแล้วโอเค
ครับผม
นะครับสามารถลี่นอนได้
ต้องเอิ้นว่าองค์ชายหนึ่งองค์ชายสองได้วันนี้นะครับผม
ครับไม่หนึ่งไม่สองนะครับ
นี่นะครับ
แต่ว่าสิมีมือใดแบบแกล้งทำทาบ่สำบายนะ <laughs> ขี้คร้านนะบ่แม่นบ่แม่นนะครับ
เนอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเราสิบ่ให้น้องยากนำถ้าบ่อีหลีเนาะครับ
ครับผม
นอกจากมือใดที่แบบฟีลคนน้อย <laughs> เบสขึ้นได้อว่า
เออ
หยอกเว้ย
ทุกอย่างก็ได้เปิดเผยออกมาเบิดแล้วนะครับพี่น้อง
มันก็โอเค
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวแอดมินตัดออกให้อันนี้
ความหมายก็คือได้ฟังสองเวอร์ชันเวอร์ชันอ้ายเวอร์ชันน้องบุคลิกการแสดงศิลป์ศาสตร์ศิลป์คนละแบบมักคนละแบบ
ครับผม
มักผู้ใดก็ว่ากันโหวตกัน
ครับผม
ที่แน่ๆก็ ช่วยกันนะครับไม่ทิ้งกัน
ครับผม เพราะว่าเราคือ ลูกพ่อผุนคำผุนร่วมมิตรนั่นเองแน่นอนครับผมเอา
คำพูน ครับผมไม่ทิ้งกัน ครับผม คำว่าร่วมมิตรก็ต้องช่วยกันมันบ่ล่ะ
ครับผมเอาเดี๋ยวให้พี่พระเอกนะครับได้เตรียมตัวแล้วกันนะครับผมมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับเดี๋ยวพ้อักันบนเวทีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ มื้อ นี้ <laughs> อาจสิบ่ดื้อจักหน่อยอาจสิบ่มีโวกวากเป็นคอนเทนต์จักหน่อยมื้อนี้เป็นสาระจักหน่อยเพราะว่าบ่สำบาย
ครับผม ผมว่ายืนซื่อๆก็ทรงดื้ออยู่ครับ
อืม
ครับผม
นี่แหละหมู่บ่สำบายสิเป็นประมาณนี้
เอ้า คืออื้อครับคือบ่ไปต่อนะครับแอดมินอยากเล่นไหมครับโอ๊ยมันก็เลยบ่ได้เล่นนะครับผม
อยากมีสาระจักหน่อยมื้อนี้เอา
เออเอาครับผมเดี๋ยวให้พี่พระเอกพักผ่อนนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
นี่นะครับถัดมาทางนี้ก็เป็นพระเอกเบสนะครับองค์ไส้สองของเฮานะครับผม เฮ็ดหยังอยู่ครับอันนี้
เสร็จผมมึงเสร็จครับ
อันนี้พระเอกเบสธีรวัฒน์นะคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
บั
บ
เสร็จผมอยู่นะครับผม สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องเพิ่น professional แรงครับบ่ว่าสิเป็นพระเอกหนึ่งพระเอกเบสนะครับ ก็คือมาพร้อมกันอยู่นะครับผมแต่ก็หน้าเพิ่นก็แล้วบ่แล้วอันนั้นก็พร้อมขึ้นนี่ก็พร้อมขึ้นนะครับพี่น้อง
ครับพร้อมกันแล้ว
เราบ่ทันได้เว้าถึงไผเด้อครับผม
อ่ะ
อีหลีครับแต่อันทางนี้คือเสียงตบนี่นึกว่าแผ่นดินไหวนะครับเสียงตบแป้งเข้าหน้า
แล้ว แล้วตบแป้งแล้วอยากระบายอีหยังบอหนักๆเออ
เออ อีหลีครับเบิ่งทรงนี่คือเลาสิฟ้าวกว่าหมู่นะครับแต่ก็ทำท่าฟ้าวซื่อๆนะครับผมพี่น้อง
ผู้ใดนี่
อันในฐานะพระเอกหนึ่งนี่มีหยังฝากบอกบ่ครับก็คือมาพร้อมกันอยู่ครับ
ดีแล้วคนตบแป้งอยู่มันกระทืบแป้ง
เออ แล้วเราเล็งเต็มที่นะครับบ่ทันหันกล้องไปซื่อครับพี่น้อง
แล้วศูนย์แล้วหนาศูนย์ในแอด
เออ
บ่แม่นเพิ่นว่าไว้เนาะคนรอบ่ต้องแต่งหยังหลาย
เออ
เพิ่นเคยว่าไว้
เอ๊ะเพิ่นพร้อมหรือยังครับนี่เพิ่นพร้อมหรือยัง
มีแต่ซุ่มผู้ให้แหละแต่งโดดๆแล้วว่า
อันนี้เพิ่นพร้อมหรือยังครับนี่
แต่ก็บ่ฮู้ได้เว้าถึงไผนี่
<laughs> นี่นะครับ
ได้ยินแต่เสียงไผเอา
เออนั่นแหละครับผม เอาเดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับผมได้ยืมกล้องพระเอกเบสถ่ายนะครับนี่พระเอกเบสซื้อแล้วพระเอกหนึ่งซื้อไปครับนี่
อัน
เป็นบังคับขายบ่ครับนี่
เอ้ยอย่าเว้าแฮง
แต่ว่ามันได้จ่ายเงินนี่ครับผู้ใดสิจ่ายให้ก็จ่ายเด้อ
เออ เอาคือมีทุกคนเหรอครับนี่
เออ แต่ว่า
ป๊าด
มันสิมีอยู่ผู้หนึง
เป็นหยังครับบ่ทันได้จ่ายเงิน
เส้นไว้
มาก็มาก่อนหมู่เสื้อก็เอาก่อนหมู่แต่บ่จ่ายเงินนะครับพี่น้อง อยากถ่ายไปแห้งๆครับแต่ย้านเพิ่นอันนี้ครับผม นี่นะครับผมเพิ่นมีเสื้อบ่แล้วนะครับ พร้อมไปครับ
จริงๆอ่ะการจะให้ใส่โปรโมท ต้องแต่งให้ฟรีเด้
เออๆๆแม่นบ่ครับ
เหมือนผมไปถ่าย
เอาฝากบอกนะครับฝากบอกคือคลิปนั้นนะครับ
ปกติถ้าผมไปถ่ายโฆษณาพวกอาหารเสริมอาหารหมาอะไรเงี้ย
เออ เออ
ผมจะได้ใส่เสื้อฟรี
ก็ต้องเอามา test ก่อน แล้วก็ได้ test ก่อนบ่ครับ
แล้วก็เครื่องดื่มอะไรบางอย่างผมก็จะได้ใส่ฟรีด้วยกัน
เครื่องดื่มก็ใส่ฟรีสิครับ
แม่ครับตั้งเช่นโปรโมทพรีเซนเตอร์อาหารหมาผมก็ต้องกินให้ดู
เออ ต้องกินก่อนบ่ครับ
คือทางบริษัทจะส่งมาให้กินถึงบ้าน
เออ
แล้วก็กินเป็นปีนะครับนั่นคือบริษัท
กินเป็นปีเพื่อให้รู้ก่อนว่ามันโอเคเราจึงสิโปรโมต
ครับ
มีแบรนด์ใดที่กินลองกินครบสิฮอดปีแล้วบ่โอเคบ่ครับ
ของคนอื่นเขาเพชรดีกรีของผมโพดดีกรี
เออ
นะครับกินแล้ว
โพดโพดแม่นบ่ครับโพดดีกรี
โพดดีกรีนะครับผม
อ่า
ก็ฝากไว้ถึง
ว่าสิบ่ดื้อแม่นบ่ครับบัดนี้
น้องดีมแล้วก็ บอสด้วยนะครับ
อาครับ
มือนี้อาจจะตัวนี้อาจจะอนุโลมนะ
อา
<coughs> แต่ตัวต่อไปไม่ได้นะครับ
เออ
ถ้าจะให้โปรโมทก็ต้องให้ใส่ฟรีนะครับ
เราฝากถึงแบบว่าเอาเสื้อไปแล้วบ่ทันจ่ายนะครับเป็น
อันนั้นผมบ่รู้นะครับ
จั่งใด แม่นบ่ครับเพิ่นอาจสิมีปัญหาทางด้านการเงินแม่นบ่ครับ
บอกถึงผู้ใดครับ ให้เพิ่นไปเคี่ยวเอาไปเคี่ยวเอาไปเคี่ยว
เออเราก็ต้องทำความเข้าใจเพิ่นนะครับ
แต่ว่าผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้วนะครับ220 บาท
เอ้าเขาขาย250คือได้จ่าย220 ครับ
เงินผมบ่พอครับ
โอ้นะครับอีก30ติดไว้บ่ครับ
แม่นครับมื้ออื่นเช้าได้เงินก่อน
อ๋อโอเคครับผม
ของผมปิดวงเดี๋ยวเอาไปจ่าย
ว่าสิบ่บอก
เออ
เราได้มื้อนี้หมายถึงว่าเสียงนี่
อีหลีคือว่าสิบ่ดื้อซั้นเดะ
แห้ง แย่งเสียงไว้
เออเอาแพงแพงไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปซื้อเอาหน้าเวทีครับ เอาไหนๆก็ไหนๆป๊าด147คน เพื่อสิ่งนี้บ่ครับพี่น้องหันมาหน่อยครับ
ครับผม
มาตั้งแต่6โมง
ข้าวไปเช้าเช็คอยู่
มาแต่6โมงครับบ่แล้วจักเทื่อ
ข้าวไปเช้าเช็คอยู่
เช็กจากเพลงครับ
เช็คเพลงหนึ่งครับ
อันนั้นใส่ส่งอิหยังผ่านกล้องเนาะครับบ่เป็นหยังครับ
แล้วก็ลงมาเล่นสวนน้ำหมดนี่
แม่นครับผม
วันนี้งานฟรีเลยเนาะ
แม่นครับผมอยู่
มาเด้อพี่น้องครับ
งานองค์พระธาตุพนมจำลองครับผม
จำลองครับผมอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้กำลังแต่งหน้า
แอดบอกบอสให้ด้วยค่ะอย่าลืมของพี่
เล่นฟรีไหม หมายถึงเขาเล่นฟรีบอก
M หนึ่งตัว M ไหนครับ M นี่หรือ M เสือครับเลือกดีๆด้วยครับพี่ไหม
ฮะ ว่าท่านจะไป
อ๋อพี่ไหมบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้พระเอกเอ็มด้วยหนึ่งตัว
โอ้ขอบคุณครับ
พระเอกหนึ่งอีก30 บาทนะครับพี่ไหม ของพระเอกหนึ่ง30 บาทของพระเอกเอ็ม250ของพระเอกเบสขาดจักบาทครับ
เสื้อ เสือแฟนคลับ
ถ้าจะจ่ายคือกันครับ
ของพระเอกเบสกับท่านได้จ่ายเด้อครับเด้อผู้ใดสิจ่ายแทนพระเอกเบสพระเอกเอ็มบ่ครับผม เดี๋ยวแอดส่งบิลไปเก็บเด้อครับเด้อ เนี่ยครับพระเอกหายดียังเนาะหายอันยังบ่ดีครับ80%ครับแต่มื้อนี้พร้อมทำปฏิบัติหน้าที่ให้แฟนๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปทาง YouTube ก่อน
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับ YouTube นะครับสวัสดีครับ